ต้นฉบับคลิปจาก Spicevipe อ่านผิดหรืออ่านถูกก็ขอโทษด้วยนะครับ นั่งมองสาวอยู่ริมตลิ่ง เธอไม่มาสักทีณเช้าที่สดใสของสตีฟผู้เล่นใหม่ ว้าวหมู ว้าววัวแอะ โอ้ดาวระเอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ตูม ไอสัตว์กูตายโง่ โอ้ไม่เป็นไร อะไรเนี่ย ต้นไม้รูดหน่อยสิ ได้มาแล้วหนึ่งบล็อก ไม่หันดูข้างหลังหน่อยนะจ้าหนุ่มจะชิบหายแล้ว มัน creeper กำลังจะมาหลอยตูดกู ไม่เป็นไรกูมีบล็อกกันแล้วก็ตูมตายซะไม้ทุบแม่งวีน้องหมานะ
อยากกินกระดูก
อ้าวจากหมาน่ารักกูกลายเป็นหมาดุแล้วชิบหายเอ้ยเอากระดูกไหนเอากระดูกขากูให้ก็ได้วะโอ้ยเจ็บไอ้สะโอ้น้องหมากูอย่างน้อยมันก็ไปได้วะ
ไม่มีกระดูกให้กูงั้นเหรอ มึง ตายแน่ กระดูกขาเหรออร่อยไปก็ได้กูไม่กัดมึงก็ได้วะ
นี่ เดินไปไหนไม่ได้เลยกูเฮ้ยเชี่ยอะไรนั่นไอ้ซ่าไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้เออบล็อกดินทุบได้มาแล้วหนึ่งบล็อกตัดไม้ก็ ได้เรือ แล้วก็ผจญภัยตามหาวันพีชวันพีชซ่อนอยู่ไหนกันอียาอ้าวเชี่ยกูหลงทาง มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำ วิหมู่บ้าน ว้าว โอ้หมู่บ้านอ้าวหวัดดีลุงมาต้อนรับผมเหรอ
กูมารอดูคนโง่ กูจะขโมยเรือมึง
อ้าวเอาโห้ยแม่งไอ้หน้าทิ่มดิน
สนใจมาทำการซื้อการขายกับลุงไหมล่ะ
แม่งเลือดกูหาย
ไม่ซื้อเหรอ งั้นกูขโมยเรือมึงก็ได้ เพราะฉะนั้นพวกกูไปดีกว่ามึงเรน
เรือกูไม่ใช่รถนะเฟ้ยไอ้เหี้ยแม่งไปแล้วไม่เป็นไรอย่างน้อยกูมาขโมยของพวกมันดีกว่าอุ้ยอะไรเนี่ยขี่รถรางเหรอตบแม่ง รถรางที่ขุดจากรางเดี๋ยวราขุดให้ดิ่งลงข้างล่างให้หมดตูมกูขุดไปถึงไหนแต่ไหนแล้วไม่รู้ โอ้ยแสงจ้าเหลือเกิน กูมาอยู่ที่ไหนเนี่ยอะไรเนี่ยเอาดอกไม้เผาโอ้โหเพชรจาก redstone กลายเป็นเพชรเคาะ ได้เพชรมา3 เม็ดว้าวเพชร ของดี
ขอหัวหน่อยพี่
อ้าวไอ้สัตว์ โอ้ยกูอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้ยแดดโอ้ยทำไมพระอาทิตย์มันกลายเป็นสีม่วงแบบนี้ นี่ที่ไหนโอ้อ้าวเชียกลางคืนแล้วกูไม่มีของ
เฮ้ยเพื่อนเขย่าให้มันตกลงมาเลย
ชิบหายซอมบี้เขย่าไม่นะหือนั่นอะไรเนี่ย
ลุยกันเลยพวกเรา มาจัดการมันกันเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหแม่งมากันเป็นกองทัพเลย จะเอ๋โอ้โหแม่งยิงกันเป็นหางก็ไม่นะกูมีแค่บล็อกดิน4บล็อกปาแม่งหัว1หัว2ไอ้เหี้ยไม่โดนตายก็ได้วะโอ้แม่มดซาดกูโดนเฉยไม่ใครก็ได้ช่วยกูด้วย
ยิงแม่งมาสิ
เฮ้ยหนูกำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่เหรอ
อะไรเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่ช่วยเอง
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเข้าหลังกูว้าไม่นะซาดกูบินไปไหนเนี่ยโอ้โห phantom เต็มเต็มหัวกูเลย
ไอ้เหี้ยนี่บินมาจากไหนวะสัส โอ้ดวงอาทิตย์ไม
เจโร่นิโมกูลงน้ำอ้าวซาดเต็มเต็มหน้ากูเลยที่นี่ที่ไหนเนี่ย บ้านแม่มด
วันนี้ปรุงยาอะไรดีอ่ะมึงก็ไม่รู้จะทำอะไรเลยโอ้ย
สวัสดีแม่มด มีอะไรผมไหม
มีสิ ฉันมียาให้เธอ นี่ยาของดีเลยนะ สีเขียวอร่ามด้วย เอาไปสิ
ไอ้เหี้ยยาพิษซา เฮ้ย วัว วัวต้องมาแดก กูต้องการนม กูต้องการรีดพิษ เฮ้ย ซุปเปอร์ไซย่ามาแล้ว มึงทำกู เดี๋ยวเลือดกูกำเต็มแล้ว เดี๋ยวมึงเจอกู
สำเร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ นอนเล่นดีกว่าหนาว อ้าวเชี่ยนี่มาจากไหนล่ะนี่
จ๊ะเอ๋ไอ้แม่เยอะ ตายซะ กูสาดน้ำแม่ง ตายห่าไปแล้ว เยี่ยมยอด แมวหายไปแล้ว อะไรเนี่ย นั่นสมุดเปิด มีอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ไอ้เหี้ย บี้แมวแม่งด้วยกันสีดำ เฮ้ยหวัดดีกับผมต้องการมาเบิก
เฮ้ยเพื่อนแต่มนุษย์ที่มันอยู่บนต้นไม้มันหายไปไหนแล้ววะ โอ้ยมึกไอ้สัสแคมคนมึกสกูอ้าวหัวกู
บีบแม่งเลย กูง้างมานานแล้วกูต้องยิงให้ได้สักนัดนึงสักนัด
ทำอะไรของมึงอะ ตบแม่ง
หมัดพิฆาตตบแม่งเลย อ้าว สเกเลตันเป็นกองแบบนี้ก็เสร็จผม เราลงก้อนบดกระดูกแม่งเลย ออกมากลายเป็น <coughs> เชี่ย soul sand เอามายัดใส่รวมกันเป็นสามซ่า iron golem เสร็จแล้วก็หัว Wither มาวาง เสร็จแล้วก็ ใครมันบังอาจ มึงตาย ถึงเวลาของกูแล้ว กูกลับมากระทืบมึงแล้ว ตูม ตบแม่ง ฮะ เชี่ยอะไร ใครมันตบ
พ่นแสงเหี้ยอะไรหนาว กูแสบตา
ขึ้นมาเคาะหัวหนึ่งหัวเคาะหัวกูตายไปแล้วหนึ่ง
อ้าว
แล้วก็มาเป็นประตูเนเธอร์ แล้วเราจุดไฟแช็ก แล้วก็แชะไม่ติดสักที เออ ติดแล้ว อ้าว เหี้ยแม่งดูดกูเข้าไป ไม่นะ ไม่เป็นไร เราต้องการแล้ว